เมื่อพูดถึงพราย เรามักจะนึกถึงผี วิญญาณร้ายที่อยู่ในน้ำ ที่คอยทำให้คนโดยเฉพาะเด็กๆ จมน้ำ หรือลักพาตัวไปกับสายน้ำ ตรงไหนน้ำลึกเป็นวังน้ำวน กระแสน้ำแปรปรวน รุนแรง มีคนจมน้ำบ่อยๆ ก็มักจะมีเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับพรายน้ำเสมอ แต่ที่น่าแปลก เพราะพรายน้ำน่าจะเป็นผีโบราณ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพรายน้ำมากมาย แต่ก็ไม่มีใครบอกได้ว่า พรายน้ำนี่มันหน้าตาอย่างไรกันแน่ จะเหมือนผีกระสือ กระหัง นางตานี หรือผีในความเชื่อโบราณอีกหลายตัว ที่แค่เอ่ยชื่อทุกคนก็บรรยายออกมาให้เห็นภาพเดียวกันได้ แต่ที่อธิบายลักษณะของพรายน้ำไว้มากที่สุด น่าจะเป็นเรื่องราวทางเหนือ ชาวล้านนาเรียกพรายน้ำว่าเงือก ผีเงือก มีลักษณะเป็นงูใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นงูน้ำ บางตำนานก็ว่าเป็นจระเข้ก็มี ส่วนเรื่องที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ เกิดขึ้นในรัชสมัย รัชกาลที่ห้า ที่พระราชวังสวนดุสิต ช่วงปลูกสร้างเสร็จใหม่ๆ ว่ากันว่าสวยงามราวเมืองสวรรค์ ภายรอบบริเวณพระราชวังอบอวลไปด้วยหมู่ไม้ดอก ไม้ผล ร่มรื่นทั่วบริเวณพระราชวัง ผลหมากรากไม้ในพระราชวังแห่งนี้ ออกดอกออกผล ลูกเล็กลูกใหญ่เต็มไปหมด มีทั้งฝรั่ง ทับทิม มะม่วง กระท้อน และอีกมากมาย เมื่อผลไม้มีมากมายเช่นนี้ ก็ย่อมเป็นที่ต้องการของชาววังมือดีทั้งหลาย ทั้งๆที่เป็นของที่อยู่ในเขตพระราชฐาน ผลไม้หลายๆต้นก็ยังถูกสอยเอาไปรับประทานเป็นจำนวนไม่น้อย และเป็นประจำจนผิดสังเกต แถมผลไม้หลายๆลูก ยังพบร่องรอยของฟันแทะไว้เป็นหลักฐานอีกด้วย ครั้งนั้นเรื่องการขโมยผลไม้ในวัง กลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดรัชกาลที่ห้าต้องเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง และตรัสว่าไม่น่าจะใช่รอยฟันของกระรอก กระแต น่าจะเป็นรอยฟันของคนมากัดแทะเสียมากกว่า เห็นจะต้องหาตัวหัวขโมยมาลงโทษให้ได้ จึงมีการตั้งรางวัลในการจับขโมยเป็นเงินถึงสองตำลึง พอตกกลางคืน บรรดาข้าหลวงนางกำนัลและมหาดเล็กก็ไม่ต้องหลับต้องนอน เพราะต้องคอยมาดักซุ่มจับขโมยเพื่อหวังเงินรางวัล และการมาซุ่มจับ ก็มาอยู่กันเป็นกลุ่มๆ หลายคืนผ่านไปก็ยังไม่มีใครพบร่องรอยของเจ้าหัวขโมย แต่ก็ไม่ย่อท้อยังคงตั้งหน้าตั้งตา อดนอนรอจับหัวขโมยต่อไป เพราะต่างอยากรู้ว่า ใครกันคือเจ้าหัวขโมยใจกล้าผู้นั้น ช่วงเวลากลางคืน ทั่วทั้งพระราชวังเงียบสงัด วังเวง พวกที่มาดักซุ่มจับขโมย ก็ผวาผวาดอยู่เหมือนกัน เพราะที่วังแห่งนี้ ร่ำลือกันมานานแล้วว่ามีผีเด็กไว้ผมจุกออกมาเล่นตอนดึกอยู่บ่อยๆ ใครขวัญอ่อนจิตตก ก็จะได้เห็นตัวเป็นๆกันเลย แต่พวกชาววังก็ไม่ย่อท้อ ยังซุ่มล่าหัวขโมยอยู่เช่นเดิม เพื่อล่ารางวัลและอยากเห็นเจ้าตัวการตัวปัญหาให้รู้แล้ว รู้รอด จนกระทั่งคืนหนึ่ง เล่ากันว่า เวลาเป็นคืนเดือนมืด ทั่วทั้งพระราชวังเงียบสงัดกว่าปกติ วังเวง เย็นยะเยือกถึงไขสันหลัง ชวนขนหัวลุก ทำให้พวกที่มาดักซุ่มจับขโมย ก็ยิ่งผวาผวาดเข้าไปใหญ่ ชาววังกลุ่มหนึ่ง มาแอบซุ่มอยู่ใกล้ต้นฝรั่ง ซึ่งกำลังออกดอกออกผลเต็มต้นใกล้สุกเก็บกินได้แล้ว และต้นนี้เองเป็นต้นเดียวกับที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า เคยทอดพระเนตรพบรอยฟันแทะที่ทิ้งไว้ พอดึกสงัด ก็ปรากฏว่ามีเสียงประหลาด เพราะมีเงาดำๆวิ่งผ่านไปทางต้นฝรั่ง ทำให้ชาววังผู้ล่าหัวขโมยใจเต้นระทึก คาดว่าจะต้องเป็นหัวขโมยที่หวังจะจับแน่แล้ว จึงพากันแอบซุ่มมอง ทันใดนั้น ก็เห็นเจ้าของร่าง ปีนขึ้นไปบนต้นฝรั่ง นั่งกัดฝรั่งเคี้ยวกินอย่างกระหายหิว พวกล่าจับหัวขโมยพากันดีใจ กรูเข้าไปล้อม รอบโคนต้นฝรั่ง หวังจะดูหน้าหัวขโมยให้ชัดๆเสียที ต่างจึงพากันร้องเรียกขู่ให้หัวขโมยลงมาจากต้นฝรั่ง เจ้านั่นก็ไม่ยอมลงมา ร้องเรียกอยู่นานจนในที่สุด เงาดำบนต้นก็กระโดดตูมลงมา ข้าหลวงชายพากันตะครุบจับแต่ก็จับไม่ได้ เพราะตัวลื่นเป็นเมือก แถมยังว่องไวปราดเปรียวผิดมนุษย์ธรรมดา ฉับพลันทันใดก่อนที่ใครจะคาดคิดว่าเจ้าหัวขโมยรายนี้ กระโจนพรวดเดียวลงไปในสระอโนดาตภายในพระราชวัง แล้วจมหายไปไม่ขึ้นมาอีกเลย แม้แต่หน้าตาก็ยังไม่มีใครเห็น มีสิ่งเดียวที่ทุกคนสัมผัสได้คือ กลิ่นตัวที่สาบรุนแรง เป็นเมือกติดมือ ตามตัว คล้ายกลิ่นคนตาย ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากที่หัวขโมยโดดหายลงไป นางข้าหลวงคนหนึ่งก็ตะโกนลั่น ผี ผี ผีหลอก แล้วก็พากันวิ่งหนีร้องเสียงหลงขวัญกระเจิง โดยไม่มีใครอยู่ต่อเพื่อหาความจริง หรือโจรตัวจริงเลย เรื่องราวเกี่ยวกับพรายน้ำมีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เกิดในสมัยรัชกาลที่ห้าเช่นกัน ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางพระนคร ที่ป้อมพระจันทร์ ปัจจุบันนี้ถูกรื้อไปแล้ว กลายเป็นท่าพระจันทร์แทน เรื่องนี้เริ่มจากมีคนหายในระแวกป้อมพระจันทร์ คนแรกคือเจ๊กซง พ่อค้าของชำบริเวณนั้น หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ระหว่างจัดเตรียมขนของจากเรือสินค้าขึ้นมาไว้ที่แพของแก ตอนช่วงค่ำๆ ครอบครัวและเจ้าหน้าที่พยายามค้นหาอย่างไรก็ไม่พบ พบแต่เสื้อผ้าที่ขาดวิ่นของแกลอยไปติดโป๊ะที่ท่าเตียน ผ่านไปไม่กี่วัน ยังไม่ทันที่เรื่องของเจ๊กซงจะคลี่คลาย ก็เกิดคดีคนหายขึ้นอีก คราวนี้เป็นสาวสวยชื่ออำแดงสอน หายตัวไปที่ท่าน้ำช่วงเวลาเดียวกันกับเจ๊กซง และที่คล้ายกันอีกคือไม่พบร่องรอยอะไร ไม่มีเสียงร้อง ไม่พบผู้ต้องสงสัย ไม่รู้แน่ว่าเป็นการลักพาตัวหรือไม่ ไม่พบศพ พบแต่ผ้าถุงลอยขาดวิ่นมาติดกอสวะก็เท่านั้น พอเกิดเรื่องติดติดกัน หนังสือพิมพ์ในสมัยนั้น คือบางกอกรีดเดอร์ และอีกสองสามฉบับ ก็ยิ่งเล่นข่าวประโคมข่าวอยู่นานหลายวันเช่น วานนี้ข่าวลือที่คนหลังป้อมพระจันทร์ต่างถกเถียงกันหนาหูถึงเรื่องผีพรายที่เป็นข่าวใหญ่โตโด่งดังไปทั่ว ผู้คนละแวกป้อมพระจันทร์เรื่อยไปจนจรดวังริมป้อมพระสุเมรุ ต่างก็หวาดหวั่นกันไปหมด แม่ค้าเร่ ร้านรวงปิดร้านเสียแต่ย่ำค่ำ หามีคนเดินไปมาไหนมาไหนไม่ เพราะผู้คนต่างก็ลือกันถึงเรื่องผีพรายจะออกมาลักตัวไปต่างๆนานา จากข่าวในหนังสือพิมพ์ ก็กลายเป็นข่าวลือในชุมชน ยิ่งลือก็ยิ่งดัง ข่าวยิ่งดังคนก็ยิ่งลือ เริ่มมีใส่รายละเอียดให้เห็นชัด บ้างว่ามีดวงตาสีแดงลอยอยู่เหนือน้ำ คอยจ้องจับคนข้ามฟากที่เคราะห์ร้ายไป บ้างว่าได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรใหญ่ๆ กระโจนลงไปในน้ำ บ้างก็ว่าเห็นซากหมาแมวที่หายไป ลอยมาติดใต้สะพานริมท่าน้ำหลายครั้งแล้ว ยิ่งลือก็ยิ่งกลัว ไม่เป็นอันทำมาหากิน สุดท้ายถึงกับมีคนเอาเครื่องเซ่นไหว้ มาวางไว้ที่ริมตลิ่งท่าน้ำกันเลยทีเดียว บรรยากาศอึมครึมนี้คลี่คลายลงได้เพราะกรมหมื่นภูทะเรศธำรงศักดิ์ อธิบดีกรมพระนครบาล ท่านทรงให้พลลาดตระเวนมาซุ่มจับผีที่บริเวณที่วางเครื่องเซ่นริมน้ำ พอถึงเวลาค่ำก็ปรากฏว่าที่จริงแล้วเจ้าผีพรายที่ชาวบ้านกลัวกันนักกลัวกันหนาคือจระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งขึ้นมากินเครื่องเซ่นนั่นเอง ไม่ใช่ผีร้ายอะไรที่ไหน เมื่อจับได้แล้วก็เอามาล่ามโซ่ไว้ให้ประชาชนดูเพื่อเป็นการสยบข่าวลือ เป็นอันจบเรื่องผีพราย จากเรื่องผีพรายที่ทางช่องนำมาเล่าให้ฟังนี้ จะเห็นได้ว่าเรื่องบางเรื่องที่เราไม่ได้มองเห็นกันเองกับตา ไม่ได้สัมผัสเองกับมือ เพียงแต่ฟังหรือได้ยินมา แม้จะดูน่าเชื่อ แต่ก็ควรชั่งน้ำหนัก ใช้เหตุและผล ไม่ใช่ว่าเขาเล่ากันมา ก็เชื่อเข้าไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่มีตรรกะ ไม่ยั้งคิด ถ้าเป็นเช่นนี้ การใช้ชีวิตอยู่ให้มีความสุขสงบก็จะลำบาก เพราะไม่ไตร่ตรอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ